อันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางใช่ไหมเนี่ย โอเค สวัสดีครับ สวัสดี แดดแรง แดดแจ๋ แต่ว่าอากาศเย็นสบาย ช่วงท้ายของฤดูหนาวแล้วนะครับ วันนี้เจอกันกับ KSL RidingSkill ครับ บิดล่าท้าพิกัด เที่ยวนี้จะไปที่ที่หนึ่งที่มันเที่ยวที่แล้วมันมืด มันไปไม่ถึงนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าเราไปคนเดียววางแผนเดินท่องเที่ยวมัน มันจะพลาดเปล่า ก็เลยหาเพื่อนเดินทางเนี่ยพอดี วันนี้เที่ยวนี้ผมมีเมดหน้าใหม่ไอ้สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออาร์มครับผม
พี่อาร์มครับ
ครับ
น้องอาร์มนี่เขาคนเบื้องหลัง <laughs> เจอกัน
ไม่ค่อยออกหน้ากล้องนะไม่ค่อยออกหน้ากล้อง
อ่าเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยดูดูรถเขาก่อน นะเป็น XMAX นะครับ เรียกนะ XMAX Connected
อ่าไอ้แบบ Connected
อ่า Connected แต่ว่ารถผมที่ใช้เนี่ยเป็น XMAX TechMax นะครับ แต่ว่า Connected คันนี้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย จัดของเต็ม คือตั้งใจเป็นสาย touring เต็มเหนียวอ่ะ <laughs> เติมไว้ก่อน
เติมไว้ก่อน
เติมไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันล้นก็ค่อยถอดออก
เติมไว้ก่อน
<laughs> ทีนี้เราไปไหนนะ
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
เขื่อนอุบลรัตน์
ภูแอ่นโนนสัง เออ นั่งท่องเมื่อกี้ สกายวอล์กภูแอ่นโนนสัง ที่ครั้งก่อนถ้าใครจำได้ผมขี่ XMAX นี่แหละ ไปที่อ่าอุทยานหินช้างสี ของอยู่ในเขตอุทยานน้ำพอง อ่า ตอนนั้นไปมาเที่ยวแล้ว ตั้งใจจะไปให้ถึงสกายวอล์กแต่ไม่ถึงไม่ทันมืดก่อนนะครับ ก็เลยแก้มือ
ซ้ำครับซ้
ไปซ้ำไปแก้ให้ได้ เที่ยวนี้จะดิ่งตรงไปเลยนะเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว เราคิดว่าเราจะไปเสพธรรมชาติเต็มที่จะนอนแช่น้ำ
ำจะได้แช่ไหม
จะแช่ไหมจะไปถึงกี่โมงกี่ยามไม่รู้นี่ก็สายแล้วนะครับ ก็เป็น Yamaha XMAX ทั้งคู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันจากที่นี่ตรงนี้ก็คือสีคิ้วนะมาโคราชแล้วมันก็จากนี่ไปก็อีกไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะเดินทางเรื่อยๆเพราะรถมันทำเวลาได้นะครับ สถานที่ตรงนั้นมีอะไรให้เราได้เที่ยวได้ถ่ายรูปสวยๆนี่น้องอาร์มก็เป็นช่างภาพ เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของมุมถ่าย
พกกล้องมาด้วยพกกล้องมาด้วย
อ่าเขาอาจจะมีเรื่องของมุมถ่ายภาพเก๋ๆมาฝากกันว่าเออตรงนี้น่าถ่ายน่าอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองติดตามกันดูครับไปเดินทางกันดีกว่าไปครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาแล้วนะครับสองร้อยถังหนึ่งนะสองร้อยเจ็ดสิบกิโลค่าน้ำมันนี่สามร้อยยี่สิบนะครับเติมไปเก้าลิตร อันนี้คือเลี้ยวไปอำเภอโนนสังใช่ไหม
ใช่
อ่า
เอา มันยังไม่เปิดปะเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่
สร้างยังไม่เสร็จหรือเปล่า
เสร็จแล้วปิดปรับปรุงเหรอ
ปรับปรุงเนี่ยเหรอ
นี่ครับเรามาถึงจุด ของสกายวอล์กแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เราเจอคือ แถมแถม อือหือ <laughs> ปิดปรับปรุง <laughs> คือถอมาถึงนี่ เพื่อมาดูสแลนเขียวอืมเราก็พลาดเองไม่ได้อัปเดตเนาะ วืดเป็นครั้งที่สอง <laughs> อะไรเนี่ย ว้าอุตส่าห์มา แล้วเวลากำลังดีด้วยนะ อืมอกหักซ้ำซากจริงๆเลยสกายวอล์กฝากไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็สี่โมงแล้วผมคิดว่าเราไปหาจุดที่พักกันก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเจอสแลนเขียวขนาดนี้เป็นไง
สุดท้ายเจอเซอร์ไพรส์กลับ น่าจะได้มาซ้ำใหม่
อะไรวะเนี่ยมันมีอะไรกับที่นี่แน่ๆเลยเนี่ยต้องมาอีกแน่ๆเลย โอ้แต่อย่างน้อยก็ได้รู้นะว่ามันมันอยู่ในภูมิประเทศแบบไหนแต่แบบแอบเห็นเมื่อกี้ กลางน้ำมีแบบมีต้นไม้อยู่กลางน้ำอยู่นะถือว่า
ผมว่าตอนเช้าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวน่าจะมีหมอกน่าจะสวย
ถือว่าสวย น่าจะสวย
มันเป็นน้ำพอดีเลย
อืมอืมปรับปรุงใหม่คงสวยคงสวยอ่ะอืมเดี๋ยวมาดูมาดูตอนสวยๆแล้วกันเนาะ ไปอันนี้เราก็ น่าจะขี่ไปดูที่กางเต็นท์อืม นี่ครับตอนนี้เรามาถึงที่ เลยมาหน่อยนึงเป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติและภูเก้าภูพานคำนะครับ ครับผม อ่าคนละเท่าไหร่อาร์ม
คนละเจ็ดสิบบาท
ค่าบริการ
ค่าเข้า
ค่าอะไรบ้างค่าแล้ว
ค่าผ่านคนละยี่สิบค่ากางเต็นท์สามสิบค่ามอไซค์ยี่สิบ
โอเค
เป็นเจ็ดสิบบาท
อ่า ก็ดูจะสมฐานะอย่างเรานะครับ <laughs> คืนละเจ็ดสิบบาท
คืนละเจ็ดสิบบาท
โอเคนะ เทียบ ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วครับตอนนี้ เราได้สถานที่พักแรมกันแล้วสรุปว่า มาถึงที่ที่อยากมา ได้มาแล้วแต่ว่า อกหักไปแล้วกับเรื่อง <laughs> ของจุดหมายสกายวอล์ก แต่ก็ไม่เป็นไรอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะมาที่นี่ก็คือมาพักค้างแรมนะครับที่ ลานกลางเต็นท์นะครับของอุทยานภูเก้าภูพานคำนะซึ่งเป็นอุทยานที่อยู่ทางทางท้ายน้ำของเขื่อนเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่รอยต่อนะคือตัวเขื่อนอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเนาะเรารู้กันดีแต่ว่าในส่วนของอุทยานตรงเนี้ยลานกลางเต็นท์เนี่ย ก็เหมือนจะอยู่ในเขตรอยต่อของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็คือเป็นอีกจังหวัดนึงเลยคือพื้นที่ของเขื่อนอ่ะมันมันมันกว้างได้ทำเลเหมาะๆกางเต็นท์กันนะครับสองคันสองเต็นท์ก็น่าจะค้างกันที่นี่หนึ่งคืนบรรยากาศดีมากนะครับ วิวพระอาทิตย์ตกนอนกันริมน้ำเลยตอนนี้ได้ที่นอนแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆของธรรมชาติที่เงียบสงบ ไม่เหงาครับมีคนมากางเต็นท์ด้วยเยอะแยะเลยทางท่านนี้เป็นวันธรรมดาแดดเริ่มลงลมพัดโชยๆหวังว่าคืนนี้คงนอนหลับสบาย นะครับ
มื้อค่ำครับทานอาหารครับ มือใหม่สายเต็นท์ว่าไงเรา ลืมอะไรมั่ง
ลืมทุกอย่าง
ลืมทุกอย่าง จริงแถวนี้ก็หาร้านอาหารยากเหมือนกันนะ
อยาก
คิดว่าน่าจะมีเยอะแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว
ขี่ไปไกล
โอ้กว่าจะเจอร้านเนี่ยแล้วเราออกไปทางค่ำเพราะว่าพี่อาร์มเป็นคนหิวแสงครับ
ปิด
ก็เลยเล่นซะพระอาทิตย์ตกคาตา <laughs> ออกไปหาข้าวกันโอ้โหก็ออกไป ออกไปไกลเหมือนกันนะย้อนย้อนกลับออกไปแล้วก็เจออยู่ร้านนึง
ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะหมดนี้ก็มีจุกอ่ะ คืนนี้น่าจะไม่ต้องคุยกัน <laughs> บรรยากาศไง
ดีดีไม่ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาวเย็นเย็นกำลังดีไม่มียุงไม่มียุงด้วย
ขี่ เออเออเอออันนี้ดีไม่มียุง
ใช่ ไม่มียุง ตอนแรกคิดว่าจะมียุงริมน้ำในป่า
อืม
ไม่มี
ห้องน้ำไกลหน่อยนะ
ไกลไปนิดนึงแต่แต่ดีสะอาด
ห้องน้ำไกล ใช่ห้องน้ำสะอาดกว้างใช้ได้ทุกห้องเลยห้องไหนก็ได้แต่
ไกลไปนิดนึง
เดินเดินไกลนิดนึงแล้วก็ไฟไฟทางไม่มีนะครับ ถ้าจะไปห้องน้ำห้องท่าครับไปแต่หัววีหัววันอาบน้ำกันให้เรียบร้อยครับก่อนมืดก็ดี เมื่อกี้อาร์มก็บ่น เขาบอกว่าเงียบจัดไม่กล้าเปิดเพลงเลยพี่
สาลำโพงมาไม่กล้าเปิดเพลงเงียบเกิน
เออ เงียบจริงจริงที่นี่ก็อยู่กันเยอะ เงียบเงียบเลย วันนั้น
เช้าวันใหม่แล้วครับ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์ก็ยังไม่ ไม่ส่องลงมาถึงนะเพราะว่า ตรงที่กางเต็นท์มันหันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วก็พระอาทิตย์อยู่โน่นเขาถูกภูเขาบังอยู่ แดดก็จะส่งลงส่องลงถึงนี่น่าจะสายๆเลยนะ
Hello Good morning
หมอกไปไหน
หมอกอยู่ไหนครับหมอก
หมอกไปไหน
น้องบอกอยากถ่ายหมอก เลียดลอยเลียดน้ำนะครับ
หรือว่าเราตื่นไม่ทัน
ไม่น่าใช่ <laughs> พี่ตื่นมาก่อนเจ็ดโมงก็ก็อย่างเงี้ย
ไม่มีอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
อืมอืมแต่น่าสนใจนู้นในเกาะต้นไม้กลางน้ำ
อ๋อ
เห็นปะเออมันเป็นพุ่มเลยนะเว้ย
อ๋อ
จะว่ามันตายมันก็ไม่ใช่นะแต่มันอยู่กลางน้ำเลยนะ
นี่ขี่เรือ
เออน่าจะต้องนั่งเรือไป
เรือ อากาศดีนะ
นี่สบายอากาศกำลังสบาย
ไม่ไม่หนาวมาก
ใช่พี่ว่าจะเดินเลาะริมน้ำไป เดินเล่นรอแดดพี่ว่าจะไปเดินไหน
ไปถึงนู่นไอ้ตรงไอ้
พี่คิดว่าน่าจะไปถึง
ไม้ใช่ไหม
น่าจะไปถึง
เออเออไปเถอะไปเลย
ไปไหมไปไหม
ไปไป
เออโอเคไป
ไม่แห้งอ่ะ
อันเนี้ยอันนี้ทางเดินอยู่ตรงนี้แต่เรามองเห็นน้ำอยู่แค่นี้แสดงว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะทีเนี้ยแสดงว่าเขากักน้ำดีอยู่ อันนี้ก็ทางเดินแบบชิวๆนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เทรลก็นี่นะข้างล่าง อุ้ยพอมี พอมีใบไม้มาคลุมอย่างเงี้ย มันมันดูดีว่ะ สวยเลยอ่ะ
ต้นพู
อืมพอมีใบโหคือ
โอ้กระดาษยักษ์
โหดิ ใบนี่เท่าหน้าเลยปู <laughs> อามขึ้นมายืนบนนี้สิ <laughs> โคตรใหญ่อ่ะ ต้นขา ต้นขาคนตัวใหญ่ๆเลยนะ เหมือนเป็นท่าน้ำเลยนะเนี่ย อืมมีศาลาอเนกประสงค์ด้วย นู่นแหลมที่เรานอน แดดมาแล้ว อืมน่าจะเป็นจุดให้เล่นน้ำปะ มีศาลาศาลาแก้วมา เป็นมีเรือจอด เฮ้ยยังไม่ถึงดีไม่ถึงดีเต็นท์เรายังอยู่ในร่มอยู่เลย ระเบียงภูเก้า นี่มีจุด ถ่ายรูปอีกแล้ว ก็เยอะอยู่นะ นั่นแน่ มีคนมารับแหละพนักงานต้อนรับครับผม โอ้โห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  เฮ้ยอะไร โอ้โหพี่น้องกันปะเนี่ย พี่น้องกันปะเนี่ยรุ่นเดียวกันเลย ฮะนี่ไงที่บอกว่าเห็นตั้งแต่ตอนขาเข้าแล้วมันจะมีต้นไม้แล้วก็ จะเป็น โอ้นี่ เป็นจุดถ่ายรูปแล้วเนาะในเมื่อเรามาถึงจุดถ่ายรูปเราก็ถ่ายรูปกันสิครับรออะไร สวยมาก ว้าว กว้างอยู่นะเนี่ยระเบียง ไปดูกัน เป็นบันไดเลยอะ ถอยอีกถอยอีกช่างถอยอีกถอยอีก <laughs> ถอยอีกถอยอีก อืม โอ้ว้าว ก็ได้ ได้ความสูงนะถามว่าวิว วิวโอเคไหมก็ มันก็ถูก กิ่งไม้ต้นไม้บังแหละ แต่มันก็ได้อีกมุมนึงที่แปลกตาดี สูงขึ้นมาหน่อย สวยไหมสวยอยู่นะ มีใครซนปีนต่อไปอีกไหม <laughs> ล่วงไปนี่ก็หินทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้เราเดินมาถนนข้างบนแล้วนะครับ นี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้ ดูจะกลมกลืนเนียนเลย ด้านหลังก็เป็นหินใหญ่มากๆอีกอันนึง จุดบริการแล้วก็ตรงนี้ มีจุดอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการทั้งที่จอดรถแล้วก็ห้องสุขา นี่ดูสุขากันนะ ดูไอเดียเขาเป็นไง นี่ ทำเป็นทำเป็นตอไม้จำลองนะครับ เอาไว้สำหรับบริการ ผู้พิการคนชราเด็กตามป้ายเลย สะดวกมาก ถือว่าใส่ใจ ถือว่าใส่ใจ เอาละครับ บิดล่าท้าพิกัดของเราครับ ก็ถือว่าจบภารกิจนะ ถึงมันจะไม่ complete มันจะไม่ได้อย่างใจตรงที่ว่า อกหักกับสกายวอล์ก คือแบบว่าจี๊ดมาก แต่เราก็ได้รับการเยียวยาจากลานกางเต็นท์ที่เงียบสงบ แล้วก็บรรยากาศดีมากเนาะ ได้มากินบรรยากาศท่ามกลางคืนฟ้าแจ่มดวงจันทร์ใสกระจ่างมากครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะแล้วก็ น่าจะมีโอกาสได้มาอีกในอนาคตนะครับ สำหรับเที่ยวนี้ก็ต้องขอบคุณไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับ ที่ support ในเรื่องของ XMAX TechMax มานะ แล้วก็ขอบคุณน้องอาร์มครับ ก็มาเป็น mate กันสำหรับการท่องเที่ยว จริงๆ หน้าที่การงานมันก็เยอะแต่ละคน แต่ถ้าปลีกเวลาได้กับมอเตอร์ไซค์ดีๆสักคันหนึ่ง เวลาไม่ต้องเยอะงบไม่ต้องมาก จัดอุปกรณ์ที่มันลงตัวนะครับ แล้วก็เลือกมอเตอร์ไซค์ที่มันรองรับไลฟ์สไตล์ของเราได้อย่าง XMAX เนี่ยเลือกที่จะเดินทางได้ไกลนิดนึง เพราะว่าด้วยสมรรถนะของรถความเร็วที่ทำได้ความสบายในการขับขี่นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วก็ หมายต่อไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันไว้ใน KSL RidingSkill และพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ